สวัสดีครับ ผมอดีตทหารพรานบัณฑิตครับพบกันเช่นเคยนะครับนะเช่นเคย ในเรื่องเล่าของทหารพรานบัณฑิตนะฮะก็ เอาเรื่องอดีตที่ผ่านมามาเล่ามั่งนะครับเอาเรื่องปัจจุบันมาพูดมั่งส่วนเรื่องปัจจุบันก็มีไม่มากหรอกครับเพราะว่าผม ออกทหารมาแล้วก็จะพูดในเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นข่าวดังระดับทั่วโลกผมก็จะเอามาพูดนะครับผมก็จะเอามาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมก็รู้สึกว่า จะน้อยใจครับน้อยเนื้อต่ำใจวันนี้ที่มีช่อง บางช่องเขาคล้ายๆเขามองดูว่า จะไม่ใช่ว่าทหารไทยไม่มีประสิทธิภาพนะฟังเขาพูดมาแต่เขาว่า ทหารไทยไม่สามารถที่จะสู้ได้ไม่ว่าจะอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลต่างๆเนี่ย สู้ทหาร เวียดนามไม่ได้เขาว่างั้นนะเขาว่างั้นมานะ จนต้องมีการไปขอร้องโดย ท่านสมัยนั้นนะ ท่านเอก ชวลิตยงใจยุทธยศของท่านขณะนั้นนะท่านพันเอกชวลิตยงยุทธก็คือบิดาทหารพรานคือเจ้านายผมนี่แหละนะ ยศของท่านตอนนั้นพันเอกชวลิตยงใจยุทธ ท่านไปประสานงานกับผู้ใหญ่ในกองทัพในกองทัพในรัฐบาลให้ไปช่วยเจรจากับประเทศจีนนะ ช่วยเจรจากับประเทศจีนจน ผู้ใหญ่ผู้โตในประเทศไทยเราไปคุยกับประธานาธิบดี จีน แล้วจีนก็รับปากว่าจะช่วยเพราะช่วงเวลาช่วงนั้นนะ ทหารเวียดนามได้เข้ามายึดประเทศลาวนะครับเข้ามายึดประเทศลาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ กรีธาทัพเข้ามา จัดการกับเขมรแดงนะจัดการเขมรแดงนะ แล้วก็ช่วงนั้นสมเด็จฮุนเซนท่านสนิทสนมกับ ทางฝ่ายเวียดนามมากนะท่านก็ขอร้องทหารเวียดนามเนี่ยให้เขามาช่วยจัดการให้เขมรแดงด้วยเข้ามาปราบปรามเขมรแดงด้วยนะครับ เพราะช่วงนั้นเขมรแดงกำลังเรืองอำนาจกำลังยึดประเทศอยู่รู้สึกว่าจะเป็นปี 2018 เลยประมาณนี้แหละจนถึง ยึดมาถึงจนปี 2024 หรือประมาณนี้แล้วก็พอดีทหารเวียดนามก็กรีธาทัพเข้ามา ยึดเขมรไว้นะครับยึดกัมพูชาไว้แล้วก็ เอารถถังต่างๆเอา อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาไปชิดชายแดนไทยเพื่อง่ายจะบุกไทยต่อเพื่อง่าย จะบุกไทยต่อคือเป้าหมายเขาคือว่าเขาจะให้ประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ให้ได้ครับเพราะเวียดนามก็เป็นแล้วนะครับเวียดนามก็เป็นไม่ใช่เวียดนามก็เป็นแล้วลาวก็เป็นแล้ว เขมรก็ถูกเวียดนามเข้ามายึดแล้วแล้วก็เหลือประเทศไทยประเทศหนึ่งประเทศเดียวแค่นั้นเอง ที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่ทางฝ่ายเวียดนามต้องการจะยึดก็กรีธาทัพทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามาไป ประชิดชายแดนไทยซึ่งไทยมองว่าในขณะนั้นไทยไม่สามารถที่จะต่อกรกับทหารเวียดนามได้เลยเพราะว่าหนึ่ง กำลังพลทหารเวียดนามผ่านสมรภูมิมามากมายเช่นสงครามเวียดนามนะ ขับไล่ ทหาร อเมริกันหรือทหารสหรัฐอเมริกาจนแตกพ่ายไปครับ สมัยนั้นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้รบกันนะครับทหารไทยก็ได้ไปช่วยรบนะครับในนามสหประชาชาติก็ไปช่วยรบ แต่ก็ไม่สามารถจะต้านทานทหารเวียดนามเหนือได้จนเวียดนามใต้แตกแล้วก็เวียดนามเหนือก็ยึดเวียดนามใต้ ทั้งที่สหรัฐอเมริกาหรืออเมริกาเนี่ยฮะ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ล้ำสมัยมากกว่าทหารเวียดนามเหนือเยอะแยะมากเลยนะครับเยอะแยะมากเลยนะ ก็ได้รับการสนับสนุนส่วนเวียดนามเหนือก็ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตในช่วงนั้นไม่ว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆนะครับในการรบนะครับรวมถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรด้วยนะครับ แต่เวียดนามเหนือก็สู้ด้วยใจครับสู้ด้วยใจครับสามารถ ผลักดันขับไล่อริราชศัตรูที่เข้ามา ต่อกรกับเขาเนี่ย ให้แตกพ่ายไปได้ ซึ่งมองจุดนี้แล้วนะมามองดูจุดนี้แล้ว ขนาดที่ว่าอาวุธ ยุทโธปกรณ์ ที่มี มากมายมหาศาลแล้วก็ล้ำสมัยที่สุดกว่าเวียดนามเหนือ เขาก็ยังแพ้เวียดนามเหนือ แพ้เวียดนามเหนืออันนี้แสดงว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ย สู้จิตใจไม่ได้สู้ความฮึกเหิม สู้ความบากบั่นสู้กำลังใจกำลังกายที่จะปกป้องประเทศตัวเองนะ ไม่ได้นะครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญครับ สู้การรวมตัวไม่ได้ ไม้ไผ่หลายๆลำมัดรวมกันหักไม่ได้ก็เหมือนเวียดนามเหนือนะครับเขารวมตัวกันเขาต่อสู้ยึดตาต่อสู้กับทหารอเมริกันที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามากมายมหาศาลนะครับ โดยใช้เครื่องบิน B-52 ถล่มไซง่อนถล่มแบบโอ้โหปูพรมไปเลยนะครับทั้งใช้เครื่องบิน F ต่างๆถล่มนะฮะ พูดง่ายๆว่าเวียดนามเหนือไม่สามารถจะต่อกรได้เลยแต่เวียดนามเหนือสามารถที่จะขับไล่อเมริกาออกจากประเทศไปได้ อย่างเช่นประเทศลาวก็เหมือนกันนะครับ เป็นสงครามลับในลาวนะ ก็เพราะความไม่ลงรอยสามัคคีกันเพราะความแตกแยกกันทำให้ประเทศลาวถูกยึดได้ง่ายไอ้ช่วงนั้นกำลังพลทางลาวก็มีทางลาวฝ่ายขวาลาวฝ่ายซ้ายนะแล้วก็มี นายพลวังเปาเป็นกำลังหลัก เขาเรียกกำลังหลักในการรบนะฮะต่อสู้กับ ทหารเวียดนามเหนือต่อสู้กับทหารเวียดนามแต่ก็พ่ายแพ้เพราะว่าขาดความสามัคคีไงครับขาดความสามัคคีนะก็พ่ายแพ้ไปทั้งที่อเมริกามี อาวุธต่างๆที่ล้ำสมัยมากกว่าก็ยังแพ้นะครับอย่างเช่นในสงครามอัฟกานิสถานเหมือนกันครับ สหรัฐรบอยู่ประมาณ20 ปีแล้วกับกลุ่มตาลิบันนะฮะก็ยังแพ้กลุ่มตาลิบันไปก็ต้อง ก่อนจะไปก็โหโกลาโกหนนะครับ คุณดูในข่าวได้เลยเกาะเครื่องบินมั่งเกาะ หางเกาะปีกเกาะข้างเครื่องบินมั่งโอ้โหตกลงมาตายก็มีนะครับนั่นน่ะคือสงครามคือมันสู้กำลังเราไม่ได้กำลังที่แบบกำลังใจเรากำลังกายเราความสามัคคีกับความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเนี่ยนี่คือสำคัญในการรบ ทีนี้มีบางช่องบอกว่าทหารไทยสู้ไม่ได้ ทหารไทยไม่สามารถจะสู้ทหารเวียดนามเลยเพราะทหารเวียดนามเอารถถังมาไปชิดแนวชายแดนเราหมด อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปชิดชายแดนไทยหมดเพื่อจะเข้าตีไทยนะครับแล้วก็มีนายพลของเวียดนามเขาบอกว่าจะยึดกรุงเทพภายใน1 ชั่วโมงไอ้ผมก็ขำจริงเหมือนกันนะครับผมบอกแล้วไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับ คุณเคยเห็นไหมไทยเป็นเมืองขึ้นของใครมั่งครับไม่เคยเลยครับ ไทยเป็นเอกราชมาตลอดนะครับตั้งแต่ประเทศสยามจนกลายมาเป็น ประเทศไทยหรือไทยแลนด์นะ ท่านก็ ผมเห็นท่านพูดมาแล้วผมก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะครับ ท่านทำไมต้องดูถูกทหารไทยถึงขนาดนั้นนะครับนะ ท่านบอกว่าถ้าจีนไม่ช่วย ตอนนั้นเปิดสงคราม7 วันนะครับสงครามเขาเรียกว่าสงครามสั่งสอนจีนสงคราม จีนใช้กำลังพลบุกเวียดนามสงครามสั่งสอน7 วัน ซึ่งต่างก็ สู้รบปรบมือกันไม่นานก็ จีนก็ถอยกำลังกลับเข้าประเทศจีนไปส่วนเวียดนามที่แรกก็เอารถถังต่างๆเนี่ยเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาไปชิดชายแดนไทยพอเกิด ศึกเวียดนามทางที่จีนเขาตีพวกนี้ก็เลยถอนอาวุธหลักต่างๆเข้าไปปกป้องทางโน้นนะฮะเพื่อต่อสู้กับทหารจีนเนี่ย ก็มีคนบอกว่าถ้าจีนไม่ช่วยเนี่ย ไทย ต้องการเป็นคอมมิวนิสต์แน่อะไรประมาณนี้ผมว่าไม่จริงหรอกนะครับผมว่าไม่จริงนะ ทหารไทยคุณรู้ทหารไทย น้อยไปหรือเปล่านะครับ คุณรู้จักทหารไทยน้อยไปถามว่าคุณเคยเป็นทหารไหมคุณเคยเข้าไปรบไหม คุณเพียงแต่ไปอ่านประวัติศาสตร์ต่างๆนานาไปดูคนนั้นวิเคราะห์คนนั้นวิเคราะห์ไอ้ระดับใหญ่โตๆอะไรเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็คุณก็มาประมวลข้อข่าวมารวบรวมข้อข่าวนะแล้วก็ คล้ายๆคำพูดที่บอกว่า ผมไม่ได้ว่าท่านดูถูกทหารไทยนะครับแต่ท่าน รู้สึกว่าจะ ดูแคลนทหารไทยน้อยเกินไปผมไม่ใช่ว่าท่านดูถูกแต่ใช้คำว่าดูแคลนนะครับ ทหารไทยไม่แพ้ทหารชาติใดในโลกเรื่องการรบนะฮะผมจะบอกให้นะครับ ลาวไทยก็ไปรบ เกาหลีไทยก็ไปรบเวียดนามไทยก็ไปรบ นะ แล้วเวียดนามน่ะเขาเข้ามาบุกไทยอ่ะไหม คุณจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาเต็มแนวชายแดนไทยก็แล้วแต่ คุณเคยเห็นไหมสหรัฐขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามารบในเวียดนาม ที่ล้ำสมัยเหนือกว่าเวียดนามเหนือไม่รู้กี่สิบเท่านะ สหรัฐยังแพ้เลยเอาพูดง่ายๆ แล้วคุณไม่มองในจุดนี้ เหมือนกันเหรอว่าไอ้พวกนี้พวกทหารเวียดนามเนี่ยมันขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามามากมายเพื่อมาประชิดแดนไทยจริงอยู่มันมีอาวุธสงครามมากมายก็มากกว่าเรามีรถถังมากกว่าเรามีอุปกรณ์ในการรบ อาจจะเหนือกว่าเรา แต่ถามว่าคุณเข้ามาบุกประเทศอื่นประเทศไทยไม่ใช่ประเทศลาวประเทศไทยไม่ใช่ประเทศกัมพูชาที่คุณจะเข้ามาบุกยึดเอาง่ายๆนะครับ ทหารไทยก็มีศักดิ์ศรีมีหัวใจมีความรักประเทศชาติมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความเป็นไทยของตัวเอง ทำไมจะยอมให้ประเทศอื่นเข้ามาบุกมายึดเอาง่ายๆคุณไม่คิดตรงจุดนี้เหรอคุณก็พูดไปมั่วตัวไปว่าทหารไทยสู้ทหารเวียดนามไม่ได้อะไรประมาณนี้ผมฟังคุณแล้วผมก็ บางครั้งคุณก็พูดดีนะ บางครั้งคุณก็พูดดีในการของคุณเนี่ยคนติดตามล้านกว่าแต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าจะด้อยค่าทหารไทยมากเกินไป ถามทหารเวียดนามดูดิว่า เขามาตั้งอยู่ในกัมพูชาเขาขนอาวุธเข้ามาเยอะแยะมหาศาลเนี่ย ถามว่ามันรบได้ไหมถ้ามันไม่มีกับข้าวไม่มีเสบียงอาหารเนี่ย มันไม่ได้กินข้าวกินปลาคือเสบียงอาหารเนี่ยมันน้อยใช่ไหมกว่าคุณจะขนมาจากเวียดนามกว่าคุณจะเอา กัมพูชามันก็ลำบากอยู่แล้วช่วงเวลานั้นอ่ะข้าวมันยังไม่มีกินเลยทหารเขมรแดงอ่ะชาวบ้านผมก็ล่องก็แล่ง บางคนไม่ได้อดตายไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ ถามว่าคุณจะเอาเสบียงกังจากกัมพูชาได้ไหมมันไม่ได้ ได้ก็เพียงน้อยนิดแล้วคุณจะต้องขนจากเวียดนามประเทศคุณมาให้กำลังพลไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนในกินเนี่ยคุณว่ามันลำบากขนาดไหนแล้วทหารไทย ข้าวปลาน้ำอุดมสมบูรณ์หมดครับแล้วมันเป็นเขตแดนของเราด้วยครับทำไมเราจะสู้พวกนี้ไม่ได้ล่ะผมถามคุณจริงๆเหรอ คุณเอาความคิดมาจากไหนคุณบอกว่าทหารไทยสู้ทหารเวียดนามไม่ได้ พวกนี้มันรบด้วยกองทัพต้องเดินด้วยท้องเข้าใจไหมครับ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องถ้าไม่มีคุณเสบียงอาหารเนี่ยคุณจะรบได้ไหมคุณไม่มีข้าวกินสัก7 วันเนี่ย7-8 วัน10 วัน15 วันเนี่ย คุณจะมีกำลังใจรบไหมผมถามจริงๆเหรอแล้วคุณบุกมาจากโน่นเลยกว่าจะเสบียงอาหารจะมาถึงคุณอ่ะ คุณจะรับได้ไหมแต่ทหารไทยมีทุกอย่างกับข้าวกับปลาเวลามีศึกสงครามประชาชนคนไทยพร้อมใจกันบริจาค มาม่าอาหารปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งปลาเค็มปลาอะไร มอบให้กับทหารไทยมอบให้กับแนวหน้ามอบให้กับหน้าแนวทหารไทย อุดมสมบูรณ์เรื่องการกินกันอยู่ทีนี้ อย่างเราป้องกันประเทศเราด้วยป้องกันเขตแดนเราด้วย ป้องกันอธิปไตยเราด้วยทำไมเราจะสู้ ทหารเวียดนามไม่ได้ผมถามคุณจริงๆนะ ประเทศไทยทหารไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่ว่าทหารไทยจะเป็นเหล่าไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกเหล่าทุกหน่วยรวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงอาสาสมัครต่างๆไม่ว่าจะเป็นอส อสอสจก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครทหารพรานหรือใครก็แล้วแต่นะกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศพร้อมที่จะปกป้อง อธิปไตยผืนแผ่นดินไทย ทุกเมื่อหากใครเข้ามาลุกรานประเทศเรา เนี่ยผมจะคุยคุณฟังแบบนี้นะฮะฉะนั้นคุณอย่าดูแคลนดูถูกทหารไทยมากเกินไปนะครับถึงไม่มีจีนช่วยเราก็สามารถจะช่วยเหลือเราตัวเองได้สมัยก่อน ประเทศรอบข้างเรา เป็นไงเป็นอาณาเป็นถูกนักล่าอาณานิคม เป็นเมืองขึ้นเขาหมดเลย มีประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่เป็นเมืองขึ้นของไทย ถามว่าไทยอยู่รอดมาได้ไง แล้วไทยยังมาเสียเปรียบไอ้เรื่องไอ้เอารถถังมาชิดแนวชายแดนนี่เหรอผมอยากถามคุณหน่อยนะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่ได้ซะครับสมัยแต่ก่อนไหนจีนเคยมาช่วยเราไหม เราก็ยัง เป็นเอกราชของเราทุกวันนี้นะ เพราะคนไทยใช้สมองเวลามีเหตุการณ์อะไรคนไทยจะใช้สมอง แล้ว <coughs> ขออนุญาตครับ บางที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งในเรื่องการเมืองการปกครองมันเป็นเรื่องปกติธรรมดากับไอ้เรื่องแบบนี้แต่เกิดมีเหตุการณ์อะไรคนไทยก็จะรวมตัวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามก็จะรวมตัวกัน เพื่อต่อสู้เพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่ออธิปไตยของเราเขาพร้อมที่จะตายได้ทุกเวลาเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ป้องกันคนไทยไม่ให้เป็นเมืองขึ้นของใคร ไม่ให้อธิปไตยของเราถูกแย่ง ให้ผู้อื่นมาปกครองเรานั่นเนี่ยผมอยากให้คุณเข้าใจในจุดนี้ด้วยผมไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะแต่ผมฟังแล้วผมรู้สึกน้อยใจมากที่คุณค่อนข้างจะดูแคลนดูถูกทหารไทย ในจุดนี้ก็ผมบอกแล้วว่าทหารไทย ไม่เป็นรองทหารชาติใดในโลกถ้ามีเกิดมีศึกเข้ามาประชิดชายแดนไทยทหารทุกเหล่าทุกหน่วย เจ้าที่ตำรวจทุกเหล่าทุกหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนทุกเหล่าทุกหน่วยพร้อมที่จะเอาชีวิตตัวเองพลีเพื่อประเทศชาติพลีเพื่อแผ่นดินของตัวเองเพื่อแผ่นดินพ่อเพื่อแผ่นดินแม่นะฮะ ผมบอกเลยว่า อย่าครับ ไม่มีใครจะมายึดประเทศไทยได้หรอกนอกจากพวกเราเองจะแตกคอกันจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเป็นก๊กเป็นเหล่ากันไม่มีความสามัคคีกันนั่นเนี่ยเราถึงจะเสียเปรียบคนอื่นเขาตราบใดที่คนไทยยังรู้จับมือกันแน่นหนานะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนก็แล้วแต่ ไม่มีใครประเทศไหนทำลายประเทศไทยได้แน่นอนครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ